สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็รีวิวสวนฝรั่ง ของสวนสารพัดกล้วยนะคะ ทางนี้ จะเป็นฝรั่งผสมนะคะ ทางนี้หงเป่าสือ แล้วก็ กิมจู สุยมี่สุยมี่ก็มีนะคะ ก็สาลี่ทองก็มีนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่มั่นใจเพราะว่า หลายสายพันธุ์มากเลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง เอาเป็นว่า ฝรั่งไส้ขาวกับไส้แดงนะคะ ปนกันเลยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นแบบปนกันเลยนะคะ หงเป่าสือแล้วก็กิมจูสุยมี่ไส้ขาวไส้แดงนะคะ มีหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ผสมเลยค่ะ ผสมกันเลย ก็สวนฝรั่งก็จะประมาณนี้นะคะ ไส้ขาวไส้แดงรวมกันเลยค่ะ แต่ก็หวานกรอบนะคะ ยังไม่มีเวลาได้ตัดตกแต่งกิ่งเลยนะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จ ก็จะมาตัดตกแต่งกิ่งกันค่ะ ยังห่อกันไม่เสร็จเลยนะคะ ฝรั่งไส้แดงไส้ขาวปนกันเลยนะคะ กิมจูหงเป่าสือ แล้วก็กิมจูแดง เบอร์2เบอร์3นะคะ กิมจูแดงเบอร์2กับเบอร์3